ยัง
เป็นไงบ้าง ขับรถ
สบายดี สวัสดีครับ ครั้งแรกขับรถที่ลาว พวงมาลัยซ้ายขวา
พวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง
พวงมาลัยซ้าย งงๆ นิดนึง
งงๆ
ครับ ไปพักหนึ่งก็น่าจะได้
น่าจะได้ใช่ไหม
วันนี้ครั้งแรกขับรถลาว
ขับรถอยู่ที่ สปป.ลาว เขยลาว
งงๆ ซ้ายขวา
เป็นจั่งใด ท่องขึ้นใจ
ขึ้นรถมาขวา ขวา
ขวา <laughs> ท่องใช่ไหม
ท่องในใจเลย ขวา ขวา ไม่งั้นจะผิดเลน
ขับรถ
ครั้งแรกมาส่งป้า
อยู่ลาว สบายดีตอนเช้าจ้า พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวนุชกะสิพาอ้ายโนโน่เนาะ เอาของขวัญปีใหม่ให้คุณยาย มื้อนี้คุณยายมาหาอ้ายโนโน่เนาะ เพิ่นสิไปหาลูกสาวเพิ่นอยู่พู้น ทางไปเมืองเฟือง เมืองหมื่นพู้นนะทุกคนเนาะ ลูกสาวลาวไปเอาผัวอยู่พู้น มื้อนี้ก็เลยเพิ่นมาบอกพี่อุ๊ดไปส่งอยู่ปากทางเนาะ ตลาดน้ำมอน เพื่อจะขึ้นรถไปหาลูกสาวนั่นเอง
ครับคุณยาย สวัสดีครับก่อน อันนี้ของฝากคุณยาย สวัสดีปีใหม่นะ สุขภาพแข็งแรง อันนี้ของยายนะ <laughs> มาถ่ายรูปกับคุณยายก่อน ถ่ายรูปกับคุณยายก่อน
ตอนนี้เนาะ สาวนุชกับพี่อุ๊ดก็มาส่งยายของโนโน่ เพิ่นจะไปหาลูกสาวนั่นเองเนาะ ซึ่งมื้อนี้พี่อุ๊ดก็ตื่นเต้นแฮง บ่เคยขับรถ รถใหญ่เนาะ อยู่ลาวจักเทื่อ ปกติก็ออกตลาดก็มีแต่ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ พอดียายโนโน่มาหาว่า หาออกมาส่งแหน่อยู่ปากทางว่าซั่น เพิ่นก็ว่าโดย โดยว่าซั่น โดยที่บ่ฮู้เลยว่าให้ขับรถใหญ่เนาะ ลาวตื่นเต้นทุกคน
รถพวงมาลัยซ้ายนี่ก็ แล้วก็กระปุกเกียร์ ใส่เกียร์ด้านขวา มันก็ไม่ถนัด มันก็เหมือนขัดๆ ขืนๆ เหมือนกัน เพราะบ้านเราเนี่ยใส่ด้านซ้าย
สบายดี
สบายดี วันนี้ครั้งแรกขับรถลาว
ขับรถอยู่ที่ สปป.ลาว เขยลาว
งงงๆ ซ้ายขวา
เป็นจั่งใด ท่องขึ้นใจ
ขึ้นรถมาขวา ขวา
ขวา <laughs> ท่องใช่ไหม
ท่องในใจเลย ขวา ขวา ไม่งั้นจะผิดเลน
ขับรถ
ครั้งแรกมาส่งป้า
อยู่ลาว แม่ป้าจะไปหาลูกสาวอยู่เมืองหมื่นเนาะ เมืองหมื่น จากวังเวียงไปเนาะ ก็ไกลเติบ ประมาณ 100 ปลายกิโล
ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ເຄີຍ ເຄີຍວ່າຊັ້ນບໍ?
โอ้ย ขับรถไปส่ง ตอนแรกคิดว่าจะให้รถมอไซค์มาส่ง เอารถใหญ่ไป
ได้ ได้ติ
<laughs> ได้ ได้
เข้าใจบ่ เข้าใจบ่เพิ่นว่า
ตอนแรกคิดว่าเอามอไซค์มาส่ง
อ๋อ คิดว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่ง ที่ไหนได้ให้ขับรถใหญ่
ขับรถใหญ่มา
ເອີ ເອົາລົດໃຫຍ່ໄປບໍ? ໄປສົ່ງ ເອົາລົດໃຫຍ່ໄປປາກທາງເນາະ ສອງຄົນ.
เนี่ยเขาถึงตกเหวไง มันตกใจ บางทีรถมา ขับเพลิน มันเพลินไง พอเห็นรถมามันจะตกใจไง คนไม่คุ้นเนี่ย ยิ่งอยู่ขับบนภูเขานะ นี่ขนาดเราขับไปช้าๆ อย่างเงี้ย เราก็เพลินอยู่นะ พอรถใหญ่มาเรา อ้าว ตกใจ ก็ต้อง
เนี่ยภูเขา ภูเขาอันเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านสาวนุชเนาะ เข้าบ้านงิ้ววังเวียงเนาะ เมืองวังเวียง
ครั้งแรกตื่นเต้นอยู่ มันหัดขับรถใหม่
<laughs> ต้องท่องใช่ไหม
มันขับรถใหม่นะ
ตอนนี้ ฝึกขับ ตอนกลับรถทำไง
โอ้ ไปกลับที่กว้างๆ
อ๋อเหรอ
ไม่กล้าถอย กลัวมันเลนคนละเลน ไม่รู้มันมาทางไหน
เออ ก็
นี่ขนาดรถไม่เยอะนะ ถ้ารถเยอะนี่จบเลย
ไม่เยอะ ทางนี้ก็ทางไปบ่อคำนะพี่ พี่วุฒิ ทางไปบ่อคำนั่นน่ะ ภูเวีย
สุดยอด สุดยอด ขับได้ ขับอีกสักพักหนึ่งก็คุ้นแล้ว
จ้า เดี๋ยวมาอยู่ก็พาลูกพาเมียออกตลาดก็อันนี้แล้ว ก็คุ้นแล้ว เพราะว่า
มันมาไม่ได้ รถยนต์ไม่มีที่จอด
จ้า ก็พูดถึงว่าไปวังเวียงไง แบบ
อ๋อ ไป
วังเวียงซื้อของ ซื้อคงซื้อของอย่างนี้นะ
ได้ วังเวียงอะได้ แต่ว่า
นี่เนาะ ถนนเข้าบ้านสาวนุช
อโนโน่ อโนโน่หลับเลย
เดี๋ยวให้ดูพี่โน่ <laughs> พี่โน่หลับแล้ว โอ้ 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 อ๋อ พี่โน่ พี่โน่ <laughs> พี่โน่หลับแล้ว ไปส่งคุณยายเนาะ ขึ้นรถเจอแอร์เย็นๆ หลับเลย <laughs> เริ่มชินยัง
คุ้นๆ อยู่
ตอนกลับ
แต่เข้าเกียร์เนี่ยเราจะไม่ถนัดไง ขวา
อ๋อ นี่เหรอ เกียร์ตรงเนี้ย เออ
จริงเราปั๊บปั๊บปั๊บนี่ซ้าย แต่ว่า
ซ้าย
จะงงเกียร์ จะต้องจำเกียร์ว่า 1 2 3 ทางไหน
เออ
แต่มันก็เหมือนกับรถพวงมาลัยขวานะ เกียร์เหมือนกัน
เออ เนาะ
เพียงแต่ว่าเราใช้มือขวา
ອັນພີ່ອຸດເພິ່ນຂັບລົດຢູ່ລາວເນາະ ຄັ້ງແລກເນາະ ຂັບລົດໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າມໍເຕີໄຊນີ້ເພິ່ນກໍຂັບໄດ້ຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າມັນກໍບໍ່ຍາກເນາະ.
มอไซค์มันจอดง่ายไง ถ้าผิดทาง
<laughs>
ถ้ารถใหญ่มันผิด มันผิดเลย มันจะตกใจ
ตกใจแล้ว
แต่มอไซค์ตกใจเรายังชะลอ
ตกใจจอด วาบวาบ ອັນນີ້ຕໍ່ມາກໍຈະເປັນໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າມົ້ງເດ້ນີ້
เผ่าม้ง
ພີ່ອຸດ. ດຽວນຸດຈະໃຫ້ເບິ່ງ ເຂົາເຈົ້າໄປຕະຫຼາດມາ ເຂົາເຈົ້າ ນີ້ເນາະ ໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ ອັນນີ້ບ້ານລາວສູງ.
เผ่าม้งเขาเรียกลาวสูง
ລາວສູງເນາະ. ມີພູເຂົາ ເຂົ້າສູ່ພູເຂົາລະ ໃກ້ຊິຮອດບ້ານສາວນຸດລະ ພູເຂົາເຕັມ. ອັນນີ້ແມ່ນ ຍັງແມ່ນອັນບ້ານ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າບ້ານໂພນແກ້ວເນາະ ບ້ານໂພນແກ້ວ.
โยกมา
ມີເດັກນ້ອຍ. <laughs> ຂວາ ຂວາ ຂວານະ ຫັ້ນນະ.
บ้านสาวขายของใช่ไหม สวย สาว บ้านหลังนี้สาวสวย ลูกสาวสวย
นี่สาวม้งสวยนะ นี่
แต่นี้ไม่อยู่ อันนี้สาวไม่อยู่
อ๋อ สาวไม่อยู่
สาวสวยคนนั้นมา
นี่เด้ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้า อันนี้บ้านนาขมนะ เข้าไปหมู่บ้านนี้ไม่มีถนนลาดยาง ยังเป็นทางดินแดงอยู่ แต่ว่าบ้านเราดี เพราะว่ามันไปบ่อคำ เขาทำทางถนนดีละ แต่ว่ามันรถใหญ่อย่างนี้แหละ มันเที่ยว มันก็เลยมาอย่างนี้เนาะ
รถใหญ่
ทางเขาก็ซ่อมก็แป๊บเดียวมันก็พังอย่างนี้นะ
ซ่อมไม่ได้หรอก นี่ต้องรื้อใหม่หมด ซ่อมก็พัง รถใหญ่กระแทกปึ้งปึ้งทีเดียวก็
อ๋อ
บ้าน ดูมันเหยียบมา ดู ดู ดูมา
จอดบ้านเราไหม จอดชั่วคราวไหม
โอ้ รีบไปเอาเที่ยว พวกนี้ขับนับเที่ยว
นับเที่ยวเนาะ รถบ่อคำทั้งนั้นเหรอ รถใหญ่ๆ อย่างเงี้ย
นับเที่ยว ไปบ่อคำ ยิ่งเที่ยวเยอะก็ได้ตังค์เยอะ
เออน่าจะใช่
ชาวบ้าน รดน้ำ รดไม่ไหวเลย รด
รดน้ำ มันฝุ่นมันเยอะ
ถึงบ้านแล้ว บ้านริมถนนทำไงเนี่ยเราเนี่ย
<laughs> นี่บ้านนุชเนาะ บ้านสาวนุชเอง
ร้านนี้แบบมาเช่านะ มาขอเช่า
ใช่ค่ะ มันเป็นโรงอิฐบล็อก เขามาขอเช่าที่เรา ໃຫ້ເຊົ່າບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ອ້າຍຊິເຮັດອັນໂຮງອິດບລັອກ ທີ່ມັນບໍ່ພໍວ່າຊັ້ນ.
เอาไง
แล้วแต่เจ้า
ว่าอุ้มมันไปมันหลับมันจะตื่นปะ เดินไกลอยู่เด้
ไกลอยู่ <laughs> จากบ้านแม่ตู่
ไปส่งมันก่อนเนาะ
ถึงแล้วเนี่ย ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านสาวนุชแล้ว
ไปส่ง
หมู่บ้านที่สาวนุชอยู่เนี่ย
ไปส่งกันเมื่อใน
ส่งพี่น้อง
เพชรอะ
อ๋อ ค่ะ เออ จากปากซอยเข้าไปก็นิดเดียว นี่ หมู่บ้านสาวนุชจะเห็นภูเขาแบบนี้เลย ติดๆ กันเลยนะ หมู่บ้านก็จะประมาณนี้ ก็มีวัดในบ้านด้วยนะพี่อุ๊ด เนาะ ตอนเช้าบ่ได้มาใส่บาตรจักมื้อเนาะ เนี่ย วัดบ้านงิ้วนี่ อันนี้ก็โรงเรียนนะพ่อ โรงเรียนประถม ส่วนอันนี้ก็ทางเข้ามาบ้านน้าสาว แล้วก็ตรงไปก็เป็นค่ายทหารเนาะ นี่เป็นค่ายทหาร ทหารลาว ตรงนี้เป็นค่ายทหาร เดี๋ยวให้นุชลงก่อนก็ได้
ยัง
เป็นไงบ้างขับรถ
สบายดี สวัสดีครับ ครั้งแรกขับรถที่ลาว พวงมาลัยซ้ายขวา
พวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง
พวงมาลัยซ้าย งงๆ นิดนึง
งงๆ
ครับ ไปพักหนึ่งก็น่าจะได้
น่าจะได้ใช่ไหม
โอเค
แล้วต้องท่องยังไงนะเมื่อกี้บอก
ขึ้นก็ต้องบอกขวา ขวา เพราะมันวิ่งขวา
ขวา <laughs> ต้องท่องใช่ไหม
พอรถมาตกใจ
อ๋อ
ตกใจนิดนึง
ตกใจนิดนึง
แต่ว่ามันก็คุ้นอะ ขับไปพักหนึ่งก็คุ้น แต่มันยังดี พวงมาลัยมันยังตรงเลนเขาไง
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเราไม่ชินซ้ายขวา รถมาซ้ายมาขวา โอเค โอเค เดี๋ยวต่อไปคงขับได้
ສຳລັບມື້ນີ້ກະຂໍຕົວລາກ່ອນເດີ້ ສະບາຍດີ.